คิดดีทำดี ไม่ว่าคุณจะห้อยรูปหลวงพ่อกวยรุ่นไหนก็ตาม หลวงพ่อกวยชุตินทโลจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกๆท่านเลยพบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์พี่ๆน้องๆท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมนะกดกระดิ่งด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนี้เป็นประสบการณ์จริงกับรูปหลังตะวันปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นรวมใจศิษย์นะวัดโฆสิตารามได้จัดสร้างขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่มีประสบการณ์มากนะของดีราคาไม่แพงประสบการณ์เยอะจริงๆรุ่นนี้นะครับนะก็ขอขอบคุณเจ้าของเรื่องด้วยนะครับนะพี่บอสนะที่ส่งเรื่องราวดีๆนี้มาทาง inbox นะครับนะทาง Facebook ส่วนตัวของผมนี่เองนะพี่ๆน้องๆท่านใดที่อยากจะฝากประสบการณ์เช่นเดียวกับพี่บอสนะก็ทักเข้ามาหาผมได้เลยนะที่ Facebook ส่วนตัวของผมนะชื่อว่าภูผาเพชรทองนะกดเพิ่มเพื่อนทักข้อความนะครับนะแล้วก็ทักเข้ามาพูดคุยกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการฝากประสบการณ์ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมพิธีการต่างๆก็สามารถทักเข้ามาพูดคุยกันได้ และเวลา สองทุ่มครึ่งเป็นต้นไปผมจะมีไลฟ์สดจำหน่ายพระเครื่องเครื่องรางผ่านไลฟ์สดทาง Facebook นะก็ฝากไปติดตามอีกหนึ่งอย่างด้วยละกันเนาะและอีกหนึ่งช่องทางสำหรับพี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้เล่น Facebook ไม่ถนัด Facebook ไปที่ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยนะผมได้ขึ้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประสบการณ์จริงเรื่องนี้น่าสนใจ ประสบการณ์จริงเรื่องนี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะพี่บอสก็เลยได้เล่าเรื่องราวของพี่เขาให้ฟังว่านะในวันนั้นน่ะก็เป็นวันปกตินี่แหละที่พี่เขาใช้ชีวิตปกตินะช่วงเย็นๆเนี่ยพี่เขาจะเดินทางไปตลาดไปจับจ่ายใช้สอยนะตามปกติที่เป็นมาทุกๆวันแต่วันนี้เป็นวันธรรมดาที่ไม่ธรรมดาที่เกิดขึ้นกับชีวิตพี่เขาพอพี่เขาไปถึงตลาดเนี่ยเขาก็ได้เจอกลุ่มคนนะกำลังยืนดูยืนมุงกันอยู่เลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นนะพี่เขาก็ได้เดินเข้าไปนะดูนะอ่ะมาผลปรากฏว่ามีชายคนนึงนะกำลังล็อกเด็กคนนึงไว้อยู่และเอามีดจี้คอไว้นะก็มีคนบอกว่าเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเขาเมายาบ้านะครับนะก็จับเด็กไว้เป็นตัวประกัน ในระหว่างนั้นนะพี่บอสเขาก็คิดอยู่นะว่าจะช่วยน้องคนนี้ยังไงดีนะอยากจะช่วยช่วยน้องเขานะด้วยแบบว่าโอ้โหจะทำยังไงดีนะสถานการณ์มันก็ตึงเครียดมากนะในระหว่างนั้นอยู่ดีพี่เขาบอกว่าเขาคิดแวบขึ้นมานะแล้วก็พุ่งเข้าไปหาชายคนนั้นเลยโดยการล็อกผู้ชายคนนั้นเพื่อให้น้องตัวประกันหลุดรอดออกมาได้แต่น้องตัวประกันหลุดรอดออกมาได้แต่ตัวพี่เขายังไม่หลุดจากชายคนนั้นก็ยื้อยุดฉุดกระชากนะพยายามสู้กันอยู่นะสู้กันอยู่สักพักหนึ่งนะพี่เขาก็เกิดการพลาดท่าเสียทีล้มลงกับพื้นล้มลงกับพื้นชายคนนั้นไม่รอช้าเลยนำมีดที่เขามีอยู่แทงเข้ามาที่ตัวพี่บอสเลยผลปรากฏว่าแทงเข้ามาโดนที่แขนของพี่เขาพอโดนที่แขนของพี่เขาก็อุ้ยพี่เขาก็รู้สึกแล้วว่าถูกแทงเข้ามาแล้วนะในระหว่างนั้นก็เป็นความโชคดีของพี่เขาตำรวจมาพอดีตำรวจก็เลยรีบเข้าล็อกตัวชายเมายาเสพติดคนนี้ออกไปนะพี่บอสก็รีบสำรวจตัวเองดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวพี่เขาไหมผลปรากฏว่ามีดที่ชายคนนั้นแทงเข้ามาที่แขนของพี่เขาไม่สามารถทำลายผิวหนังหรือไม่สามารถแทงเข้าไปในเนื้อของพี่เขาได้นะพี่เขาเชื่อเลยว่าแวบแรกเลยนะที่เขาคิดขึ้นมาว่าเป็นบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลคุ้มครองพี่เขาเพราะในวันนั้นนะพี่เขาห้อยแค่เพียงภาพเดียวเท่านั้นนั่นก็คือรูปหลังตะวันปีพศ สองพั พันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นภาพเดียวที่พี่เขาห้อยติดตัวไปตลาดในวันนั้น ก็เชื่อในบารมีครูบาอาจารย์คอยคุ้มครองนะตลอดเวลานะไม่ว่าเราจะไปอยู่ไหนก็ตาม เพียงแค่เราคิดดีทำดีพูดดีนะหลวงพ่อกวยก็จะตามปกปักรักษาคุ้มครองนะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆประสบการณ์ดีๆของพี่บอสนะครับนะใครที่อยากจะฝากประสบการณ์ก็อย่าลืมนะสามารถฝากประสบการณ์ไปได้เลยในสองช่องทางและพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ